นะครับ ตอนนี้ AdminPong เนี่ยอยู่ที่ห้างนะครับ The Market The Market ก็เป็นห้างใหม่นะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าของเนี่ยเดียวกันกับแพลตินัมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซนหลักๆจะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีร้านอาหารด้วย แล้วมีของกระจุกกระจิกบางร้านเนี่ยมาจากแพลตินัมเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Moshi Moshi ซึ่งเป็นร้านขายของกระจุกกระจิกราคาไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่ 20 บาท คราวนี้ประเด็นคือ อยากรู้นะครับว่ามีของไอทีอะไรขายบ้างในร้านนี้นะอ้าวโซนนี้ก่อนเลยละกันโซนนี้โซนนี้โซนนี้ ก็เป็นเหมือนของกระจุกกระจิกแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก กระโปรงกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับหูฟังนะครับ เริ่มต้นที่330 บาท เดี๋ยวกันนะ wireless ด้วยนะครับ แล้วก็ลำโพงบลูทูธขนาดเล็ก เมาส์ กระเป๋าใส่ไอผง iPad นะครับ หูฟัง เริ่มต้นที่ 70 บาท แบบนี้ แล้วก็สายชาร์จ iPhone มะ iPhone Android นะครับ 150 บาท ประมาณนั้น แล้วก็โซนนี้นะครับ อันนี้โชว์ของชัดเลย เรื่องของกระโปรงกระเป๋านะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ backpack นะครับ กระเป๋าขนาดเล็กนะครับ อย่างนี้นะครับ กระเป๋าเดินทางก็มีเริ่มต้นที่ 220 บาทเองถูกมากเลย 220 บาท 280 บาท ทรงนี้ก็เป็นทรงแบบเรียกว่ายอดนิยมเลยละกันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็ โซนอื่นๆก็เป็นเรื่องพวงกุญแจนะครับ กระโปรงกระเป๋า ขนาดเล็กใส่หลงใส่เหรียญแต่เรามาโฟกัสกันที่โซนไอทีดีกว่าครับว่ามีอะไรขายบ้าง โซนไอทีตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหูฟัง 70 บาทนะครับ มันเริ่มต้นที่ 20 บาทนะ แต่ไม่ใช่หูฟังนะครับ หูฟังเริ่มต้นที่ 70 บาท ลายน่าลงน่ารักเชียวมีให้ลองด้วยนะครับ ให้เลือกกันหลากหลายเลย ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น อุปกรณ์เสริมนะครับอื่นๆแฟลชไดรฟ์นะครับหรือว่าเชื่อมต่อ iPhone ได้ เชื่อมต่อคอมได้ สายแป้ง Lightning นะครับ เพิ่มช่อง Lightning เข้ามา แล้วก็เพิ่มช่องหูฟังเข้ามานะครับสามสาย iPhone ที่ไม่มีช่องหูฟังต่างหากแล้ว สายสัญญาณต่างๆนะครับ ราคา 90 บาท สายอย่างนี้ดูแข็งแรงหน่อย 150 บาท อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น hub 80 บาทโหถูกมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น hub เช่นเดียวกัน ต่อได้หลากหลายเลยเป็น card reader ด้วย 150 บาท หูฟังไอ้บาแบร์นี่เอง 650 บาทนะครับสวยงามนะ น่ารักด้วยนะครับ ถือว่าราคา จับต้องได้ง่ายแล้วกัน แล้วก่อนซื้อก็สามารถมาลองฟังกันได้นะครับ ตรงนี้เรื่องของหูฟังเนี่ย ค่อนข้างครบทีเดียว แบบ headphone ก็มีนะครับ แบบ earbud ก็มี เริ่มต้นก็ราคาโอ้350 บาทนี่นะ350 บาทนะครับ550 บาทก็มีเป็น wireless เดี๋ยวนะ550 บาทเป็นบลูทูธ 4.2 wireless นะถูกมากๆเลย แล้วก็ลำโพงบลูทูธยุคนี้ต้องใช้ลำโพงแหละ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับมีเล็กๆก็มี ตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็มีเหมือนกัน450 บาทนะครับก็ถือว่าสมราคาไม่แพงนะอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ บอกปากกา stylus นะครับบลูทูธ headset นะครับ500 บาท Power Bank 690 บาท มีเลือกหลากหลายรุ่นเลยนะครับดีไซน์ก็สวยหรูสวยงามมีจอ LED ด้วยนะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นหูฟัง200 บาท ดีไซน์เป็นแบบ in-ear นะครับดูแล้วดุดันสวยงามหน่อยดูผู้ชายผู้ชายหน่อย อันนี้ หูฟังที่ดูแล้วก็ดูเท่ไปแบบหนึ่งนะครับ in-ear เช่นเดียวกันเมาส์ก็มีขาย310 บาทนะครับเป็นแบบ ergonomics นะครับก็คือ เดี๋ยวว่าจับแล้วสบายมือส่วนถนัดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งต้องปรับตัวใช้งานอีกทีหนึ่งถ้าว่าปกติก็190 บาทนะครับเป็นเมาส์สายอ๋อเมาส์ไร้สายด้วย190 บาทนะครับ อันนี้ไร้สายเหมือนกัน410 บาท แต่ต่างที่ดีไซน์นะครับเป็นหลักแล้วกันมี receiver ตั้งหางให้ อันนี้ก็เป็นหูฟังเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นโซน wireless เริ่มต้นที่300 บาทเหรอ350 บาทนะครับแล้วก็มีแบบสปอร์ตด้วย เกี่ยวหูนะครับแบบสปอร์ต300 บาท350 บาทนะครับแบบบลูทูธ350 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เอ้ยทรงมันคล้ายๆนะดีไซน์คล้ายๆเหมือนกันเริ่มต้นที่350 บาท แบบอันนี้แบบคล้องคอนะเอ้ยคล้ายๆนะ790 บาทครับก็ถือว่าราคาไม่แพงแหละ ซื้อหากันง่ายคิดไม่ต้องเยอะ ต่อมาก็เป็นอ๋ออันนี้แปลกอันนี้เพิ่งเคยเห็นเนาะ35 บาทเป็นแบบเปลี่ยนสมาร์ทโฟนเปลี่ยนมือถือเนี่ย จากมือถือปกติให้กลายเป็นซองใส่บัตรได้ อันนี้ประโยชน์คืออะไรเราใส่บัตรรถไฟฟ้าลงไปนะครับแล้วก็แตะเลยเฮ้ย เหมือนแบบเรามีแบบ เรียกว่าเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าใครเลยนะครับจริงๆไม่ใช่เป็นแค่ซองแปะข้างหลัง แล้วก็อันนี้ที่ติดมือถือด้านหลังเกี่ยวนิ้วนะครับไว้กันหล่นนั่นเอง ที่ตั้งมือถือนะครับที่จับสายนะครับ20 บาท50 บาทส่วนอีกด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกกระเป๋า iPad กระเป๋าเอกสารแล้วนะครับใส่
ร้านโมชิโม
Dell XPS 13 ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันทรงประมาณนี้ใส่จอ 12 13 ได้350 บาทนะครับมีเลือกหลากหลายสไตล์เลยที่แบบ กระเป๋าเยอะกระเป๋าน้อยช่องเล็กช่องน้อยนะครับหรือเป็น slip case แบบนี้ก็มีมาเช่นเดียวกันใส่ MacBook นะครับ Lenovo ThinkPad เล็กๆใส่ได้นะครับราคาก็ประมาณ220 บาทแล้วก็ไฟ LED นะครับ บนโต๊ะนะครับมีจอ LED ด้วยบอกอุณหภูมิ นาฬิกาอะไรประมาณนั้นราคา790 บาท โดยรวมแล้วกันนะครับก็สินค้า IT ก็มีประมาณนี้แหละเผื่อใครมาเดินห้าง The Market นะครับมาร้าน Moshi Moshi ก็มาเจอกันได้เลยว่าเรื่องของสินค้ากระจุกกระจิกกระโปรงกระเป๋าโอ้โห มันเยอะไปหมดอะรองเท้าเสื้อผ้า sport bra ตุ๊กตา นะครับส่วนตัวพี่โป้เองวันนี้บอกเลยว่าสิ่งที่โดนอยู่นี่ ฮาดา มันคือ เขาไว้ใส่แล้ววะ
Shaker
พวก shaker เนี่ยจะเอาไปใส่เวย์กิน นะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงอ่ะละ50 บาท แต่คิดว่าเราต้องกินโดสนี่ว่ะต้องกินประมาณนี้ อันนี้110 บาทข้างในมันมีรูปกลมด้วยเนาะเวลาเช็คจะได้ละเอียดละเอียดเนาะ ก็ถือว่าเป็น กระจุกกระจิกดีนะครับใครมาหาซื้อของ เล็กๆน้อยๆไว้ฝากเพื่อนฝากพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยราคาไม่แพงเอาล่ะไว้คราวหน้ายังไงเป็นโป้งไปเดินห้างไหนเผื่อเจออะไรน่าสนใจจะมาแชร์กันแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ